ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ภาพกว้างโรงเรียน ต้นบานบุรีมีดอกสีเหลือง กลุ่มนักเรียนลงจากรถกระบะ นักเรียนเดินเข้าโรงเรียน ยามิละทักทายนักเรียนตามหลักศาสนาอิสลาม
เช่นเดียวกับภูมิภาคอื่นของประเทศ สถาบันการศึกษาคือหัวใจสำคัญที่เป็นรากฐานในการพัฒนาสังคม ทว่าในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม หรือโรงเรียนปอเนาะ2ระบบที่เปิดสอนทั้งสายสามัญและศาสนา ยังคงเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมที่ผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาเรียนมากที่สุด
ภาพใบไม้บนต้นไม้ นักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธง
และเมื่อผู้ปกครองเชื่อมั่นในระบบการเรียนการสอนของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม จึงเป็นเหตุผลที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี สถาบันการศึกษาเก่าแก่ที่พัฒนาจากระบบปอเนาะดั้งเดิม สู่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ตามมาตรา 15 วรรค 1 ของพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชน ต้องคัดเลือกบุคลากรที่มีคุณภาพ ถึงพร้อมด้วยความรู้ความสามารถเพื่อให้นักเรียนได้รับการเติมเต็มทั้งความรู้ทางศาสนาและวิชาการสามัญ
เพราะฉะนั้นคุณภาพหรือว่าการเกณฑ์ของจุดประสงค์เป้าหมายของก่อตั้งโรงเรียนนี้ก็ได้ สืบทอดจากโรงเรียนจากผู้บริหาร ของคนก่อนมาซึ่ง เน้นสองประการคือหนึ่งศาสนาเป็นหลัก และการที่สองเนี่ยต้องไม่ลืมเรื่องโรงเรียนของสามัญเพราะฉะนั้นทั้งสองด้านนี้เรามีการเข้มงวด ในจะ ให้นักเรียน จากจบจากโรงเรียนนี้ได้ทั้งสองประเภทวิชานี้ ทั้งศาสนาก็มีความเข้มแข็งที่จะปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของศาสนาและก็เรื่องสามัญก็เขาจะปฏิบัติบริหารไปสู่อนาคตที่จะพัฒนาอยู่ในโลก ของคนอื่นได้เทียบเท่าได้นะ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
เมื่อต้องสร้างนักเรียนอันมีคุณภาพทั้งทางศาสนาและสามัญ ผู้บริหารโรงเรียนแห่งนี้จึงตั้งกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการคัดเลือกบุคลากรอย่างเข้มงวด ต้องถึงพร้อมด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิ และศิษย์เก่าของที่นี่จะได้รับเลือกเป็นลำดับแรก
ครูที่จะมาสอนที่โรงเรียนเราเนี่ยก็ต้องอยู่ใน ความสามารถหรือว่าการจบจากศึกษาที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ เช่นว่า หมวดศึกษาด้วย ในหมวดของเช่นว่าหมวดวิทยาศาสตร์เนี่ย ครูคนนั้นต้องจบสายวิทย์มานะถึงจะสอบได้สอบเข้าได้นะไม่ใช่เข้าโดยที่ จากสายต่างๆคงไม่นะเลยก็ต้องมีการสอบ แต่เราตั้งกฎเกณฑ์ไว้อย่างหนึ่งว่าเราจะต้องให้ความ สำคัญสำหรับศิษย์เก่าของโรงเรียนด้วย
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้
แต่ในกฎเกณฑ์อันเข้มงวดของทางผู้บริหารโรงเรียนนั้น แม้ยามิละฮยีสแลแมจะไม่ได้เป็นศิษย์เก่าที่นี่ แต่อดีตนักเรียนเก่าปากีสถาน ครูสอนภาษาอังกฤษที่สื่อสารได้ถึง 5 ภาษา คือบุคลากรคนสำคัญของโรงเรียน
ยามีละกำลังสอนนักเรียน ขึ้นตัวหนังสือ ยามีละ คนเก่งหัวใจอาสา
ความเป็นอิสลามด้วยนะคะเพราะว่าเราตัวเองเป็นคนที่ชอบแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะอยากจะสอนในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า รู้สึกว่า มันดีกับใจ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะสอนในโรงเรียน เอกชนสอนศาสนามากกว่า
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้
ยามิละเกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครอบครัวของนักการศาสนา ก่อนย้ายถิ่นฐานมาปักหลักที่แผ่นดินบรรพบุรุษ ตำบลตาลีอาย อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เมื่อตอนเธอมีอายุได้ 4 ขวบ และหลังจากนั้น เธอก็มุ่งเป้าความฝันที่จะเป็นครู และเมื่อมีโอกาส เธอจึงมุ่งมั่นทุ่มเทสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ โดยไม่สนใจที่จะโยกย้าย หรือไปสอบแข่งขันในภาคราชการ
ยามิละห์เนี่ยยามิละห์ไม่ใช่ศิษย์ของโรงเรียนศาสนาปธรรมเขาไปจบโรงเรียนอื่นแล้วก็ ไปสามารถเรียนต่อที่หน้าต่างประเทศกับปากีสถาน เราเน้นว่าทั้งที่เขาไม่ใช่ศิษย์เก่านะของโรงเรียนแต่ก็มีความสามารถเรื่องภาษาอย่างน้อยที่สุดเขาได้ภาษา5ภาษา
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ยามิละสอนเด็กๆในห้องเรียน ภาพแคบ ยามิละสอนอย่างตั้งใจ ภาพเอกสารประกอบการสอน ยามิละสอนเด็กๆ ภาพแคบเด็กตั้งใจเรียน
แม้จะมีทักษะด้านภาษาที่หลากหลาย ทั้งมาลายู อาหรับ ไทย อุรุดู แต่เธอเลือกที่จะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นทักษะความรู้ที่ยามิละไปเก็บเกี่ยวมาจากการเรียนที่ปากีสถาน และสิ่งนี้คือความภาคภูมิใจของเธอ
ภาษาอังกฤษตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องไปหาเขาแล้ว เพราะว่าภาษาอังกฤษจะเข้ามาหาในชีวิตประจำวันเราแล้ว ก็คือการใช้ภาษาอังกฤษมันเปรียบเสมือนภาษา หลักที่สองที่สามของเราแล้วตอนนี้สำหรับคนที่คิดว่าไม่จำเป็น คิดว่าเขาอาจจะ ทำงานที่ ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คนด้วย เพราะว่าการที่จะพบปะผู้คนตอนนี้ก็คือภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญมากๆ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ เด็กๆกล่าวทักทายยามิลาเป็นภาษาอังกฤษ ยามิลาทักทายตอบ สอนภาษาอังกฤษเด็กๆ ภาพแคบเด็กๆตั้งใจเรียน
สำหรับยามิละ ภาษาอังกฤษมีความสำคัญต่ออนาคตของเยาวชนคนรุ่นใหม่ การเติบโตในโลกสมัยใหม่ ภาษาอังกฤษคือความจำเป็นที่จะเป็นพื้นฐานต่อยอดสู่วิชาชีพที่ต้องการ
จาก run out of groceries ก็คือเกี่ยวกับอะไรคะ ขาดอะไร ขาดเครื่องใช้ใน ครัวนะคะ เท่าที่ได้พูดคุยกับเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเด็กที่อยู่ภาคกลางนะคะก็คือเด็ก3จังหวัดคือสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้มี accent มากกว่า แต่เนื่องจากด้วย เราพื้นที่ของเราไม่ค่อยมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อเท่าไหร่นักเช่นไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวยุโรปเอง ก็เลยทำให้ เด็กไม่ค่อยที่จะ มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการพัฒนาด้านภาษา พยายามให้นักเรียนฝึกพูดเยอะๆ เพราะว่า เนื่องจากสิ่งแวดล้อมเราไม่เอื้อ เราก็เลยต้องฝึกพูดในห้อง ฝึกพูดกับครูกับ เพื่อนๆ แล้วก็การใช้โซเชียลมีเดียในการ ศึกษาเพิ่มเติม
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ยามิละสอนเด็กๆในห้องเรียน
จะได้เก่งถ้าเราเก่งแบบนี้ และอย่างหนึ่งเมื่อกี้คนที่พูดเก่ง
ความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เธอสมหวังไปอีกขั้นหนึ่ง แต่เป้าหมายในชีวิตของเธอคือสิ่งใด ติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ภาพมัสยิดยามเย็น ยามิละยืนทำละหมาด
หญิงสาวชาวตาลีอายจังหวัดปัตตานีเดินทางไกลข้ามไปสู่พรมแดนของชาติเอเชียใต้อย่างปากีสถาน ยามิละศึกษาในสาขาอาหรับอังกฤษคณะอาหรับศึกษามหาวิทยาลัยนานาชาติอิสลามาบัดประเทศปากีสถาน สำหรับยามิละโลกการศึกษาที่นั่นไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นในโลกซ้ำยังมอบประสบการณ์ล้ำค่าในการใช้ชีวิตการเรียนที่นั่นอย่างมหาศาล
มีความชอบในตัวของภาษาอังกฤษ แต่ก็อยากได้ความรู้ ทางศาสนาด้วย อยากได้ภาษาอาหรับด้วย แล้วก็มีคุณครูที่เรียนจบจากปากี ก็แนะนำให้ไปเรียน ด้วยความที่เราสนใจอยู่แล้วสนใจ ในด้านของภาษาในด้านของพหุวัฒนธรรมเพราะว่าที่นู่นก็ไม่ใช่แค่มุสลิมที่เรียนที่นู่นก็มีคนที่ไม่มีศาสนาด้วย อย่างเช่นเพื่อนๆนักศึกษาจีนนักศึกษาโซมาเลียที่นับถือศาสนาคริสต์มีหมดเลยค่ะเราสนใจตรงนั้นด้วยเราก็เลยอยากจะไปเรียนปากีสถาน
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
แต่ประสบการณ์ชีวิตครั้งสำคัญที่หล่อหลอมให้ยามิละยืนอยู่ในจุดนี้ นั่นคือโอกาสสำคัญเมื่อครั้งที่เธอได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ มันเป็นการเปิดโลกที่ยามิละบอกว่าได้เปลี่ยนชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตอนนั้นก็ อยู่ประมาณม.5 ค่ะม.5 ก็ประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว ก็มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมที่นู่นก็มี ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่กับพ่อแม่อุปถัมภ์ที่จังหวัดสระบุรี ก็ช่วงนั้นก็ เซอร์ไพรส์ตัวเองมากเพราะว่าไม่คิดว่าจังหวัดสระบุรีจะมีมุสลิมที่เยอะ มากๆและก็มีสุเหร่าหลายสุเหร่ามาก
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้โดยดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่มีความห่วงใยต้องการมอบโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้4อำเภอของจังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลซึ่งมีมุสลิมเป็นประชากรส่วนใหญ่ ได้ขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรมในกรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดในภาคกลาง และโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นี้เองที่เธอได้เรียนรู้ว่าโลกที่แตกต่างนี้มีความงดงามเพียงใด
มีความแตกต่างเยอะค่ะ เนื่องจากที่นี่ก็คือเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสังคมมุสลิมนะคะ ที่นู่นก็จะเป็นสังคมที่มีพุทธ มุสลิมปะปนกันไปในหมู่บ้าน ก็มีความแตกต่างค่ะ แต่ว่าทุกคนก็อยู่ร่วมกัน แล้วก็ให้การต้อนรับที่ดีมากๆ ก็เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าทั้งพุทธทั้งมุสลิมก็ให้การต้อนรับพวกเราในฐานะเด็ก3จังหวัดได้ดีมากๆ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ยามิละสอนหนังสือ
การเกิดและเคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ สู่บทเรียนสำคัญเมื่อคราวที่เธอได้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ สิ่งที่ยามิละเรียนรู้แล้วตกผลึกทางความคิด คือความสำคัญของสังคมพหุวัฒนธรรม ความแตกต่างอันเป็นอัตลักษณ์ที่ไม่ได้เกิดจากการแบ่งแยกหรือขีดเส้นแบ่งโดยมนุษย์ แต่มันคือความงามที่เสกสรรโดยผู้สร้าง มนุษย์ทุกคนมีหน้าที่เพียงทำความเข้าใจการดำรงอยู่ของสังคมที่มีความแตกต่างหลากหลายและรักษาศรัทธาของตนเอง
พหุวัฒนธรรมนะคะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเนาะ ก็คือการที่เราจะไปเข้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมใดสังคมหนึ่ง เราก็ต้องรู้จักซึ่งกันและกันก็ต้องเข้าใจความเป็นเขาความเป็นเรา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือศาสนา ก็คือเราต้องเข้าใจว่าศาสนาเขาแบบไหน ศาสนาเราแบบไหนที่สำคัญก็คือเราไม่ไปเบี่ยงเบนไม่ไป แบ่งแยก ความเป็นของความเป็นศาสนาเขาและก็ความเป็นศาสนาเราเราไม่ควรแบ่งแยกก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะอยู่ร่วมกันได้ไม่มีปัญหาค่ะ ที่นี่ที่ปัตตานีก็เช่นกัน เราก็อยู่ร่วมกันได้ ก็ยังมี มัสยิดมีวัดมีโบสถ์ก็อยู่กันแบบนี้ ตั้งแต่นมนานแล้ว
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ยามิละกำลังสอนเด็กๆในห้องเรียน
และการได้เปิดโลกกว้าง เรียนรู้ความแตกต่างของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งการได้รับโอกาสสำคัญต่อการพัฒนาตนเอง ไม่ได้จบเพียงในห้องเรียนของโรงเรียนศาสนูปถัมภ์แห่งนี้เท่านั้น แต่เธอและพี่น้องในครอบครัวมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่านี้ จะเป็นอะไรนั้นติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ท้องฟ้าสีครามเห็นต้นไม้ ยามิละสอนหนังสือในห้องเรียน เด็กๆตั้งใจเรียน ภาพแคบยามิละสอนหนังสือ
บทบาทของความเป็นครูของยามิละไม่เพียงแต่จบภายในห้องเรียน แต่อีกบทบาทหนึ่งคือการสืบทอดสถานะความเป็นผู้ให้ความรู้ทางศาสนา สืบทอดเจตนารมณ์ของบิดาผู้จากไป โรงเรียนสอนอัลกุรอานแห่งนี้คือกิจกรรมภายใต้การดูแลของครอบครัวฮะยีสแลแม โดยมียามิละและพี่ชายเป็นผู้ดูแลและบริหารจัดการ มีการเปิดโรงเรียนสอนอัลกุรอานในช่วงค่ำของทุกวัน เพื่อให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ยามิละใช้ความรู้ทางด้านศาสนา ถ่ายทอดให้เด็กๆเข้าใจเนื้อหาภายในอัลกุรอาน ซึ่งความรู้เหล่านี้เธอได้เรียนมาจากบิดาเมื่อยังเป็นเด็ก
ใช่ค่ะ เรียนอัลกุรอานเรียนศาสนากับพ่อเลยกับคุณพ่อ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยคุณพ่อก็เปิดสถาบันปอเนาะที่นี่ หลังจากนั้นไม่นานท่านเสีย แล้วก็รายได้จากสวนยางก็หายไป เพราะว่า สวนยางมีอายุแล้ว ก็เลยจำเป็นที่ต้องตัดสวนยาง ก็เลยทำให้รายได้หาย ทีนี้การเปิดปอเนาะก็เป็นเรื่องยากแล้ว เพราะว่าเราไม่มีเงินจ้าง ครูจ้าง อาจารย์ผู้สอน ทีนี้ก็เลยยุบจากสถาบันปอเนาะเป็น เรียกว่าเป็นการสอนอัลกุรอานแทน
ยามิละสอนเด็กๆอ่านอัลกุรอาน
สิ่งที่ทำเป็นวอกัฟทำเป็นที่เรียนสำหรับเด็กๆในหมู่บ้าน ก็ เรานี้ในฐานะเป็นลูกแล้วก็สานต่องานของพ่อเพราะว่าพ่อก็เสียแล้ว ก็ จุดประสงค์
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนคือพ่อก็สอนอยู่ที่นี่
ครับครับ
แล้วพอพ่อเสียก็คือพวกเรามีพี่น้องกี่คนแล้วก็มาช่วยกันตรงนี้
ครับ พี่น้องทั้งหมดมี9คนนะครับ ต่างคนก็ไปเรียนต่างประเทศกันแล้วก็กลับมา ก็มาอาทิตย์ตรงนี้ช่วงเย็นนะครับหลังจาก งานหลักของตัวเองที่เป็นอาจารย์ บ้างแล้วก็เป็นอุสตาดเป็นครูบ้างอะไรเงี้ยกลับมาช่วงเย็นก็จะใช้เวลา กับเด็กๆที่บ้านโดยการสอนอัลกุรอาน
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ป้ายสถาบันศึกษาปอเนาะ
ที่ดินวะกัฟเป็นการบริจาคที่ดินที่ผู้รับบริจาคได้รับประโยชน์ในผลผลิตหรือรายได้จากที่ดินนั้น โดยคงไว้ซึ่งสภาพดั้งเดิมของที่ดิน ที่ดินวะกัฟซื้อขายไม่ได้ และต้องบริหารให้เกิดประโยชน์ตามความประสงค์ของผู้วะกัฟ นี่คือเจตนารมณ์ของบิดาที่ถูกสืบต่อมาโดยยามิละและพี่ชาย แม้จะไม่มีรายได้เพียงพอที่จะใช้จ่ายเพื่อเปิดโรงเรียนปอเนาะได้เช่นเดิมอีก แต่เหล่าพี่น้องยังช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมสอนอัลกุรอานทุกช่วงเย็นถึงค่ำของทุกวัน
เป็นการสอนกิรออาตีเราจะเรียกว่ากิรออาตีค่ะ ก็สอนตั้งแต่คุณพ่อเสียจนถึงบัดนี้ก็ประมาณ 16-17 ปี มาแล้วเราจะสอนแบบนี้มาเรื่อยๆเป็นรุ่นสู่รุ่นมาแล้ว
จามิละห์อันนี้เป็นเด็ก active นะครับเป็นเด็กที่ชอบกิจกรรม แล้วก็ แกก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นครูเพราะว่ามีพ่อเป็นแบบอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ไปเรียนปากีสถานก็จัดว่าเรียนได้ดี เรียนด้านภาษาศาสตร์ translation แล้วก็ จบมาก็เป็นครู ก็ช่วงเย็นก็ใช้เวลากลับมาเย็นแล้วก็มาช่วยสอนที่นี่กับเด็กๆผู้หญิง แล้วก็จะมีพี่ชาย อีกคนหนึ่งพี่คนโตก็จะดูแลฝั่งผู้ชาย
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
แต่ความตั้งใจของพี่น้องตระกูลฮายีสแลแมคืออยากฟื้นคืนโรงเรียนปอเนาะดั้งเดิมต่อจากที่บิดาทำไว้ในอดีตเพราะเชื่อว่าการสอนศาสนาคือความตั้งใจที่มีผลบุญอย่างยิ่งใหญ่ที่มนุษย์คนหนึ่งพึงกระทำได้
คือเป้าหมายหลักคืออยากจะสานต่อสถาบันปอเนาะของพ่อให้เป็นโรงเรียนเอกชนค่ะ นั่นคือเป้าหมายจริงๆของครอบครัวเลย คืออยากจะเปิดโรงเรียนของตัวเอง
เหมือนฟื้นกลับมา
ใช่ฟื้นกลับมาค่ะแต่เนื่องด้วยเรายังขาด ทุนทรัพย์เรื่องทุนเพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่ คุณพ่อยังอยู่ก็คือใช้รายได้จาก การกรีดยางใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือ เราไม่มีรายได้เลยเราก็เลยต่างคนก็ต่างไปสอนตามโรงเรียนต่างๆแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์ถ้าวันหนึ่งนะคะถ้าเรามี กำลังมากพอนะคะเราก็อยากจะสร้าง หมู่บ้านนี้ให้มีโรงเรียน สอนเอกชนสอนศาสนาเกิดขึ้น
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ต้นมะพร้าวจำนวนมาก
ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะใช้เวลาสักกี่ปี กี่เดือน หรือกี่วัน ที่จะก่อสร้างความฝันของคนในครอบครัวได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ยามิละรู้คือหัวใจแห่งความมุ่งมั่น พยายาม และการอุทิศตนเพื่อสังคมที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจเธอ จิตสำนึกแห่งความอาสาเสียสละเพื่อสังคม อันเปรียบดั่งหัวใจหลักของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ย่อมทำให้เธอมั่นใจว่า สักวันหนึ่ง ดอกไม้แห่งความพยายามจะผลิบาน
สุดท้ายแล้วต้องขอขอบคุณ โครงการนี้และก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ซึ่งรู้สึกประทับใจ กับทุกๆท่านนะคะเวลาที่เข้าไปอยู่ร่วมกันในห้องสัมมนายังคงจำภาพของพลเอกเปรมของ พลเอกสรยุทธ์ และก็ อีกหลายๆท่าน และก็โตอิหม่าม รวมไปถึงคณะกรรมการอิสลาม รวมไปถึง จุฬาราชมนตรีที่เราได้มีโอกาสเข้าไปฟัง ที่ท่านได้สอนได้ตักเตือนอะไรแบบนี้ค่ะ คือ ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้เกิดโครงการนี้ ขึ้นมาค่ะ
หนึ่งดวงใจ ของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจ นับร้อย มัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อย รัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พื้นดิน คนความทุกข์คลายมันมองพี่น้องไทย ร่วมดวงใจต่อแผ่แห่งรักล่องลงใต้
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆ อยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรม เยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทช.กทปส.ผลิตโดย TNN ช่อง 16 ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ TNN ช่อง 16 ทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง